วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานนะครับเจ้าตัวกล้องตัวนี้เลยครับ Sony เอ เจ็ด ซี นะครับซึ่งเป็นกล้อง full frame นะครับที่มีขนาดนะครับเล็กมากๆนะครับนี่เลยแบบมีขนาดเล็กจริงๆเนาะซึ่งตัวนี้นะครับข้อดีของมันนะครับคือความเป็น full frame แล้วก็ความเล็กนั่นเองครับภาพนิ่งวิดีโอนะครับต้องบอกเลยคุณภาพนี่ใช้ได้แบบดีมากๆนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงบ้างนะครับกับการใช้งานนะครับมาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับเรามาพูดถึงด้านการจับถือกันก่อนนะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง full frame ที่เล็กนะครับแล้วก็เบามากๆมีน้ำหนักนะครับแค่นะครับห้าร้อยเก้ากรัมเท่านั้น ซึ่งตัวนี้นะครับถามว่าการจับถือนะครับโอเคไหมตัวนี้สามารถจับถือได้โอเคสำหรับคนมือเล็กนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับตัวนิ้วก้อยนะครับมันจะหล่นลงไปนะครับประมาณครึ่งนิ้วเนาะทำให้มันอาจจะไม่ได้สะดวกนะครับมากมาย และสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือการ operate ตัวกล้องนะครับมันจะอยู่นะครับในด้านขวาของตัวกล้องทำให้เรานะครับสามารถใช้งานนะครับแบบ one hand operate ได้นะครับแล้วก็เจ้าตัว อี เอฟ ตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดที่เล็กนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะนะครับสำหรับคนที่ชอบมอง อี เอฟ เยอะๆนะครับแต่สำหรับคนที่ต้องการนะครับใช้จอหลังเยอะๆนะครับตัวนี้ให้จอหลังที่คุณภาพดีมากสามารถพับนะครับเซลฟี่รอบทิศทางได้นะครับแบบสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับซึ่งเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะนะครับในลักษณะนะครับที่ใช้กับเลนส์ตัวเล็กๆครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ ยี่สิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด จี นะครับหรือ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ห้าสิบ เอฟ สองจุดห้า ที่เป็นซีรีส์ G Trial G นะครับ ยี่สิบสี่ สี่สิบ ห้าสิบ ตัว Trial G ตัวนั้นก็ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับถ้าใครใช้กับเลนส์นะครับที่มันใหญ่นิดนึงนะครับเช่นอ่ะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้นะครับหลายๆ ครั้งผมจะใช้นะครับกับเจ้าตัว สิบหก สามสิบห้า นะครับที่เป็น เอฟ สี่ ตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดน้ำหนักนะครับที่ค่อนข้างจะหนักนะครับมันก็จะไม่ได้balance นะครับในการใช้งานมือเดียวเท่าไหร่ครับอาจจะต้องใช้อีกมือหนึ่งนะครับในการประคองนะครับการใช้งานครับซึ่งปกติแล้วนะครับเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับผมจะใช้ในงานนะครับถ่ายวิดีโอเป็นหลักครับทำให้เวลาผมนะครับในการใช้งานจริงนะครับบางทีก็จะมีนะครับเจ้าตัวไม้เซลฟี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะตัวนี้นะครับก็จะช่วยนะครับให้คุณนะครับสามารถใช้งานเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี นะครับได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง พอร์ตต่างๆนะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าให้มาค่อนข้างจะครบครับด้านบนนะครับมีช่องเสียบนะครับจอตัวรูนะครับไมโครโฟน ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องเสียบนะครับช่องที่เหลือนะครับทั้งหูฟังนะครับ micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี-C นะครับก็อยู่ข้างล่างทั้งหมด ซึ่งข้อดีนะครับมันคือเป็นสิ่งที่เกือบจะสมบูรณ์แล้วครับเวลาคุณใช้งานจริงใช่ไหมครับตัวพอร์ตนะครับต่างๆนะครับมันก็จะบังนะครับด้านล่างมันจะบังนะครับพวกสวิตช์ชัตเตอร์เนาะทำให้คุณนะครับไม่สามารถมองนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับเวลาคุณต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับต่อเสียบชาร์จอะไรพวกนี้คุณจะมองไม่เห็นนะครับแต่ใครนะครับที่ไม่ได้แคร์ขนาดนั้นนะครับต้องการแค่เฟรมตรงกลางว่าเฮ้ยเราอยู่บนเฟรมหรือว่าเช็คนะครับแค่เจ้าตัวโฟกัสนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากๆแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ครับมาพูดถึงระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้กันบ้างนะครับระบบโฟกัสตัวนี้นะครับโฟกัสนะครับด้วยระบบนะครับ Real Time เอ เอฟ ครับซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นระบบโฟกัสนะครับที่ค่อนข้างจะฉลาดมากๆนะครับสำหรับจากทาง Sony ตัวนี้นะครับสามารถนะครับทำงานในลักษณะนะครับที่เป็น Product Showcase นะครับก็คือยื่นออกมาข้างหน้านะครับแล้วก็คนด้านหลังก็โฟกัสได้นะครับแบบสบายๆแต่อาจจะต้องมีการตั้ง ค่าสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถโฟกัสนะครับลักษณะที่เป็นหมาแมวนะครับได้แบบสบายๆเลยนะครับ เรียกได้ว่านะครับเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆนะครับด้านการโฟกัสครับ แต่ถ้านะครับให้เอานะครับเจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับไปถ่ายลักษณะที่เป็นแข่งรถแข่งกีฬาอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งก็เหมาะนะครับกับ position นะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี ซึ่งระบบโฟกัสใน position ของมันนะครับถือว่าทำงานนะครับได้ดีมากๆ เรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะพูดถึงครับก็คือด้านของภาพนิ่งนะครับที่ออกมานะครับจากเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้ครับด้วยความเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับเป็นกล้องเซ็นเซอร์แบบ full frame ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์แทบจะตัวเดียวนะครับกับเจ้าตัวกล้องนะครับ Sony เอ เจ็ด Mark ทรี เลยทำให้คุณภาพไฟล์ตัวนี้นะครับสามารถทำงานได้ค่อนข้างจะอย่าใช้คำว่าค่อนข้างครับไฟล์คือดีมากๆนะครับกับพิกเซลจำนวน ยี่สิบสี่ ล้าน ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอนะครับในการใช้งานแทบทุกอย่างแล้วครับถ้าคุณไม่ได้ไปถ่ายบิลบอร์ดโฆษณาถ่าย macro นะครับตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเนาะแต่สำหรับเฮ้ยคุณถ่ายท่องเที่ยวอ่ะตัวนี้นะครับรองรับการทำงานนะครับแบบสบายๆตัวนี้นะครับก็ยังมี raw ไฟล์นะครับที่ทำให้เรานะครับสามารถปรับแต่งนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกกันไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมซื้อมาประมาณปีครึ่งใช่ไหมครับเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะตอนนี้นะครับที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นะครับก็พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับกล้องตัวนี้นะครับในครึ่งปีแรกนะครับผมใช้งานนะครับค่อนข้างจะหนักนะครับพอสมควรเลยเอาไปถ่ายนะครับแทบทุกอย่างนะครับเท่าที่เป็นไปได้ยกเว้นถ่ายนะครับพวกรถแข่งเพราะว่า body ตัวนี้นะครับมันไม่ได้เหมาะนะครับกับการถ่ายนะครับพวกรถแข่งนะครับสักเท่าไหร่การควบคุมนะครับอาจจะไม่เท่านะครับเจ้าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark ทรี นั่นเอง แต่ในการถ่าย portrait ถ่ายต่างๆนะครับผมก็ไปใช้งานนะครับเต็มที่มีการถ่ายคู่ถ่าย portrait ถ่าย landscape นะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับแต่ใน หนึ่ง ปีนะครับที่ผ่านมานะครับคือหลังจากครึ่งปีหลังจากที่ผมนะครับได้ซื้อนะครับเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด โฟร์ นะครับที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เนาะผมก็แทบไม่ได้ใช้นะครับเจ้าตัวกล้อง Sony ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด Mark โฟร์ นะครับมีการคล่องแคล่วนะครับในการทำงานภาพนิ่งนะครับแล้วก็ให้ไฟล์นะครับที่มีความละเอียดนะครับที่ดีกว่าคุณภาพนะครับที่ดีกว่า แล้วก็มีนะครับเจ้าตัว Creative Look นะครับที่เป็นความแตกต่างนะครับระหว่างเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ กับเจ้าตัวกล้อง Sony a7C ตัวนี้ครับทำให้กล้องนะครับเจ้าตัว Sony a7C ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแนวนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัว B-roll นะครับหรือกล้องที่สองนะครับซะมากกว่าก็ในการไปญี่ปุ่นของผมล่าสุดนะครับหลายคนก็น่าจะได้เห็นคลิปกันแล้ว ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่สองนะครับในการถ่ายวิดีโอแล้วก็ติดนะครับเจ้าตัว ยี่สิบมิลลิเมตร หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีนะครับหลายๆช็อตที่เฮ้ยผมไม่ได้อยากเปลี่ยนเลนส์ผมก็เอาตัวนี้นะครับมาถ่ายการปรับแต่ง RAW นะครับก็ต้องบอกว่าคุณภาพดีมากเลย มาพูดถึงงานวิดีโอนะครับที่ได้นะครับจากเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด ซี ตัวนี้กันบ้างนะครับงานวิดีโอตัวนี้นะครับคุณสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดนะครับที่เจ้าตัว โฟร์ เค นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส ด้านโปรไฟล์สีครับก็จะมี S Log สอง S Log สาม นะครับแล้วก็ เอช แอล จี นะครับในการใช้งานจริง แต่จะไม่มีนะครับเจ้าตัว Creative Look นะครับเหมือนเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด สี่ ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในการใช้งานของผมนะครับก็จะใช้นะครับเจ้าตัวโปรไฟล์สีที่เป็นโปรไฟล์สีปกติครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับในการใช้งานจริงนะครับโดยที่คุณนะครับไม่ต้องเอาไฟล์นะครับไปทำต่อครับ แต่ในวันไหนนะครับผมต้องการช็อตนะครับที่เฟรมนั้นนะครับต้องมี Dynamic Range ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมก็ใช้โปรไฟล์สีนะครับเจ้าตัว เอช แอล จี หรือถ้าแปลเป็นแบบคร่าวๆเลยนะครับก็คือโปรไฟล์สีนะครับแบบ เอช ดี อาร์ ครับก็โปรไฟล์สีนั้นนะครับก็ทำสีนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายพอสมควรนะครับแล้วก็มีการใส่นะครับ lookup table มานะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดี แล้วก็ได้ dynamic range นะครับที่ค่อนข้างจะดีด้วยความที่เจ้าตัว Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับเป็นเซนเซอร์ full frame ก็จะมี dynamic range นะครับที่ดีมากๆอยู่แล้วครับ แต่สิ่งนะครับที่หลายคนนะครับอาจจะไม่ได้happy เท่าไหร่นะครับสำหรับมืออาชีพนะครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟล์นะครับลักษณะนะครับที่เป็น สิบ บิตครับเพราะตัวนี้นะครับคุณภาพสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ แปด บิตนะครับ สี่สองสอง นั่นเองครับ ถ้าใครนะครับต้องการเอาไฟล์นะครับเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด ซี ตัวนี้ไปดึงมากๆนะครับก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น แต่ถ้าใครนะครับแค่ต้องการว่าเฮ้ยอยากได้ Dynamic Range นะครับที่เยอะนะครับก็ไปใช้โปรไฟล์สีนะครับที่เป็นเจ้าตัว เอช แอล จี แทนครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่านิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้องตัวนี้ครับคือเวลาคุณต่อนะครับเจ้าตัว Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ Record นะครับที่เป็นเจ้าตัว โฟร์ เค เนาะเจ้าตัวนี้ครับถ้าคุณกด Record นะครับตัวหน้าจอด้านหลังนะครับมันจะดับนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็อาจจะเป็นการใช้งานนะครับที่ advance นิดนึงนะครับซึ่งเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับจะไม่ตอบโจทย์การใช้งานลักษณะนั้นครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด ซี ตัวนี้ครับคือด้านกันสั่นครับตัวนี้ครับมาพร้อมกับกันสั่นนะครับห้าแกนประสิทธิภาพนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับมันค่อนข้างจะแย่มากๆนะครับถ้าใครมือไม่นิ่งนะครับแล้วก็ถือเซลฟี่ใช่ไหมครับแล้วก็ถ่าย vlog นะครับด้วยอ่ะสิบหก สามสิบห้าเอยหรือ ยี่สิบ มิลเอยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่เหมาะกับการถ่ายแบบบนขาตั้งนิ่งๆนะครับหรือว่าถือถ่ายนิ่งๆนะครับซะมากกว่าครับถ้าใคร advance นะครับแบบถือถ่าย vlog นะครับบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ไม่รอดสำหรับภาพนิ่งกันสั่นนะครับก็ต้องบอกว่าพอใช้งานได้ครับเน้นนะครับให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้เลนส์ tele คุณสามารถใช้นะครับ speed shutter ที่มันเท่านะครับระยะได้เพราะปกติแล้วใช่ไหมครับเวลาคุณใส่เลนส์สองร้อย ตามที่เขาบอกบอกมามันต้องใช้ speed shutter หนึ่งต่อสองร้อย เพื่อให้มันไม่สั่นซึ่งในความเป็นจริงนะครับด้วยความที่อ่ะพวกกล้องรุ่นใหม่ๆมีความละเอียดสูงมันก็จะมีโอกาสนะครับในการสั่นสูงเรานะครับก็ต้องเผื่อไปนิดนึงเช่นอ่ะเป็นหนึ่งต่อสามร้อยยี่สิบ หรืออะไรประมาณนั้นซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับการสั่นนะครับของเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับมันไม่ได้ให้ช่วยลดนะครับ speed shutter เวลาถ่ายแต่มันให้ช่วยนะครับให้เรานะครับสามารถใช้ speed shutter นะครับเท่ากับระยะนะครับที่เราใช้ได้นั่นเองแล้วก็โดยที่เรานะครับไม่ต้องกังวลมากมายว่ามันจะสั่นครับแบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัวกล้อง Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับจะใช้นะครับเจ้าตัว เอฟ แซด หนึ่งร้อย นะครับซึ่งเป็นรุ่นเดียวนะครับกับเจ้าตัวกล้องพวก Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับก็เป็นแบตเตอรี่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะทนแล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับถ้าคุณใช้งานนะครับไม่ได้หนักมากแต่ถ้าคุณใช้งานหนักๆแบบผมนะครับอาจจะต้องพกนะครับประมาณวันละสองก้อนซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่า ในยุคที่ผมใช้อ่ะ Sony เอ เจ็ด ทู เอ เจ็ด อาร์ ทู หรือ เอ เจ็ด ตัวแรกนะครับที่ใช้เจ้าตัว เอฟ ดับเบิลยู ห้าสิบ พวกนั้นนะครับเวลาผมใช้นะครับเจ้าตัวแบตเตอรี่ก็คือถือหนึ่ง สี่ก้อน ห้า ก้อนนะครับแต่ตัวนี้นะครับหมดปัญหาครับเรื่องนั้นก็อาจจะมีแบตสำรองนะครับอีกหนึ่งก้อนแล้วก็อ้ออีกเรื่องนึงคือตัวนี้นะครับสามารถชาร์จนะครับจาก power bank ผ่านเจ้าตัวช่อง Type C ได้อีกด้วยนะครับถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับในการไปเที่ยวหรือว่าการใช้งานต่างๆมากๆครับสรุปแล้วนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony A7C ตัวนี้นะครับแม้ว่าตัวนี้นะครับผมจะไม่ได้ใช้นะครับเป็นงานหลักนะครับเป็นปูเนาะที่ใช้เป็นงานหลักก็จะมีการถ่ายวิดีโอนะครับเป็นหลักนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับที่ใช้เจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องสองครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ happy ครับด้วย form factor นะครับที่เล็กนะครับแล้วก็เบานะครับเหมาะกับการเป็นกล้องสองผมมากๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มภาระอะไรมากมายแล้วก็น้ำหนักนะครับแค่ห้าร้อยเก้ากรัมเท่านั้นครับการควบคุมนะครับ one hand operate ได้นะครับแต่ตัวนิ้วก้อยตัวนี้นะครับก็อาจจะตกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมนะครับมีมือนะครับที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับซึ่งโดยรวมนะครับอย่างที่บอกนะครับผมก็ค่อนข้างจะ happy นะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony A7C มากๆนะครับส่วนราคานะครับในวันนี้นะครับปัจจุบันนะครับก็สามารถหานะครับได้ประมาณห้ากลางๆนะครับห้าปลายๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับไว้ให้ใต้นะครับ description นี้ก็สามารถไปดูนะครับเจ้าตัวราคาล่าสุดนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony A7C ตัวนี้กันได้ครับทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับประสบการณ์การใช้งานนะครับมาประมาณหนึ่งปีครึ่งนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony A7C ตัวนี้ครับใครที่มีปัญหาอะไรนะครับหรือมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาพูดคุยกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์นะครับด้านใต้ของคลิปนี้ครับส่วนนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ